ใหม่โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย แต่ครั้งนี้เนี่ยคือไม่ใช่ใหม่แบบ เป็นรสชาติใหม่นะ ใหม่ยังไง นี่ตัวนี้เขามีชื่อว่าโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียเซ็ทโยเกิร์ตแอนด์ฟรุตเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เปิดออกมาเสร็จปั๊บ คล้ายๆเดิมเห็นไหม หน้าเนียนๆโยเกิร์ตเนียนนุ่ม แต่ว่าพอตักลงไป วู้ เขามีเนื้อสตรอเบอรี่อยู่ด้านล่างด้วยนะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สตรอเบอรี่แต่ว่าเราจะลองชิมสตรอเบอรี่ก่อน บอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบกินโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียนะครับ กับผลไม้ ตัวนี้คืออร่อยมากๆ และครั้งนี้เขาไม่ได้มีแค่สตรอเบอรี่ แต่ว่าเขามีพีชด้วยลองตักให้ดู นี่เห็นเนื้อพีชที่อยู่ข้างล่างไหม หอมพีชมากๆ ผมจะบอกว่าทั้งสองตัวนี้ทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็พีชนะ คือ หอมแบบสุดๆ ถ้าเกิดว่าใครลองแล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้นะว่าเป็นยังไงบ้างกับโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียเซ็ทโยเกิร์ตแอนด์ฟรุตครับ